สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับเป็นคำถามนะครับที่มานะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ Content Calendar นั่นเอง คือถ้าเกิดว่าใครทำงานด้าน Content Marketing เนี่ยก็จะรู้ดีครับว่าองค์กรต่างๆเนี่ยก็จะมีสิ่งที่ชื่อว่า Content Calendar นะครับก็คือการกำหนดแหละว่าโอเคเราจะโพสต์วันไหนนะครับเราจะโพสต์อะไรบ้างนะครับแล้วเราก็จะจัดเรียงเพื่อเป็นเหมือน time slot นั่นเองนะครับว่าเราจะมีอะไรยังไงบ้างนะฮะ แล้วก็มีน้องนะครับเขาก็เด้งมาถามผมนะด้วยคำถามที่ นะครับ ไม่ค่อยมีคนถามผมด้วยนะไม่ค่อยมีคนถาม แต่ว่าพอถามปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นคำถามที่ดีนะครับเลยขออยากเอามาพูดนิดนึงก็คือเรื่อง อยากให้อธิบายนิดนึงเรื่องของสัดส่วนคอนเทนต์นะครับว่าใช้วิธีคิดยังไงว่าควรจะโพสต์อะไรเท่าไหร่ใช่ไหมครับวันละกี่คอนเทนต์ดี เห็นก็บอกวันหนึ่งต้อง3วันหนึ่งต้อง5ใช่ไหมฮะแล้วมันมีหลักการอย่างไรบ้างในการเลือกว่าอันนี้อยู่ตรงนี้อยู่อันไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับสำหรับผมนะผมขอบคุณน้องที่มาถามด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากที่เขาไม่ได้ถามว่า ต้องโพสต์ยังไง <laughs> คือคนส่วนใหญ่จะมาถามผมบอกว่าขอคำตอบเลยว่าปกติวันจันทร์ควรโพสต์ไหมวันอังคารควรโพสต์ไหมควรโพสต์ว่ากี่โพสต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือเป็นคำถามที่ใช้คำว่าขอหลักในการคิดนะครับซึ่งผมว่า นี่เป็นตัวอย่างของคำถามที่เราควรจะเริ่มถามกันในการตลาดนะคือไม่ใช่ถามคำตอบแบบสำเร็จแต่เราคำตอบว่าหลักการคิดที่ดีคืออะไรนะครับซึ่งผมก็บอกเลยผมก็ไม่ได้เป็นคำตอบที่ดีที่สุดแต่ผมก็แชร์วิธีการคิดบางอย่างที่ผมใช้ในการทำงานนั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมเพราะว่าส่วนตัวผมแล้วนะฮะการเรียกว่าอะไรการทำคอนเทนต์เนี่ยมันไม่มีสูตรสำเร็จซะทีเดียวนะครับมันไม่สามารถตอบได้ว่าสูตรไหนมันดีที่สุดและ work ที่สุดนะฮะมันขึ้นอยู่กับบริบทเยอะมากนั่นเองเช่นเดียวกันครับการที่เราทำสิ่งที่ชื่อว่า Content Calendar เนี่ยหรือการหาบอกว่าเราจะโพสอะไรวันไหนกี่คอนเทนต์อย่างเงี้ยนะฮะ มันก็คงจะตอบแบบเป๊ะๆไม่ได้ผมบอกว่าจะตอบยังไงล่ะโอ้โห มันมีบริบทเยอะนะเช่นนะครับเอาง่ายๆเลย ผมก่อนนะครับเรานึกถึงการทำคอนเทนต์ส่วนใหญ่ของการตลาดเนี่ยมันจะมี2อย่างนะครับเร็วๆเลยนะฮะคือแบบหนึ่งแคมเปญก็คือแบบฉันมีโจทย์ของแคมเปญมาอย่างเช่น10 เดือน 10 จะมา9 เดือน 9 จะมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นคือฉันมีธงไว้แล้วนะครับว่าฉันจะเปิดตัวสินค้านี้หรือฉันจะทำอย่างนี้เป็นต้นและหน้าที่ของการทำคอนเทนต์วางเนี่ยมันคือการวางเพื่อไล่มันเหมือนกำลังที่เรากำลังจะ เรียกว่าโยนหินไปเรื่อยๆที่เรื่อยๆที่เรื่อยๆที่เรื่อยๆเพื่อนำคนไปสู่ปลายทางใช่ไหมเรากำลังค่อยๆลากคนเนี่ยไปสู่ปลายทางของตัวการเปิดตัวสินค้าต่างๆไปนี่คือแบบที่1นะฮะ แต่มันยังมีวิธีอื่นอีกนะครับอย่างเช่น เปิดแล้วเราจะหล่อเลี้ยงแคมเปญไปเรื่อยๆเหมือนให้นึกภาพง่ายๆฮะเหมือนว่าแคมเปญเนี่ยไม่ได้แค่ขายวันเดียวแต่เราขาย1เดือนเนี่ยแปลว่า1เดือนเนี่ยมันต้องมีการหล่อเลี้ยงนะฮะหล่อเลี้ยงแคมเปญให้มันไหลไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยนี่คือเรื่องของแคมเปญ base นะครับ แบบที่ 2เขาเรียกว่า routine ก็คือแบบอะไร อันนี้คือแบบหล่อเลี้ยงอ่ะก็คือเพื่อให้โซเชียลมีเดียขององค์กรเนี่ยมันไม่นิ่งใช่ไหมคือจะขายของทุกวันมันก็น่าเบื่อเกินไปก็ต้องหาอะไรมาทำใช่ไหมเพราะฉะนั้นคือทำยังไงให้มันมีความเคลื่อนไหวอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการคิด2อันนี้ก็จะไม่เหมือนกัน คุณจะเห็นว่าแคมเปญเนี่ยมันจะเป็นการโยนนะครับเพื่อไปสู่เป้าหมายและมี time frame ก็คือมีระยะเวลาจำกัดนะมันก็จะคิดแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิด routine เนี่ยมันคือก็มันก็ทำทุกๆวันต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเพื่อให้มันเกิดสิ่งที่ชื่อว่า consistency ก็คือความสม่ำเสมอนั่นเองนะครับเอาละฮะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมากลางแล้วปุ๊บ ถ้าคุณมองเป็นแคมเปญเนี่ยอย่างแรกเลย ไทม์ไลน์ของแคมเปญเป็นยังไงครับ คือเรากำลังลากแคมเปญเพื่อไปสู่ปลายทางแค่วันวันเดียวเป็นต้นหรือเปล่า อย่างเช่น พวกงานเซลล์ลดราคาไอ้พวก 8 เดือน 8 9 เดือน 9 10 เดือน 10อะไรพวกเนี้ยนะฮะก็คือเราทำแคมเปญเพื่อลากไปถึงนะครับปลายทางนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องคุยอีกนะไทม์ไลน์ประมาณเท่าไหร่นะไทม์ไลน์แบบว่าเช่น 2 อาทิตย์นะฮะอย่างบางคนก็บอกว่าจะทำพวกแคมเปญไอ้พวกลดราคาประจำเดือนเนี่ยก็คือต้องล่วงหน้า 2 อาทิตย์ใช่ไหมไปอย่างน้อยนะครับเพื่อให้คนเนี่ยเอาของใส่ตะกร้าไปแล้วก็ไปโหมเยอะๆมากเลยก็คือช่วงของตอนที่ เรียกว่าวันนั้นนะครับ9เดือน9ปุ๊บก็อัดลงมาอัดลงมาว่าไปนะครับนี่คือแบบที่ 1 2นะครับเราจะพูดถึงพวกแคมเปญที่เป็นเกิดขึ้นเป็นช่วงระยะเวลานะครับอย่างเช่นแคมเปญเรียกว่าแข่งประกวดอะไรเงี้ยใช่ไหมแคมเปญประกวดหรือแคมเปญช่วงลดราคาประจำ week อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วต้องถามอีกนะฮะว่าแล้วเรามีวิธีการเล่าเรื่องยังไง storytelling เป็นยังไงใช่ไหมครับบางคนเนี่ยแคมเปญการตลาดเนี่ยมันก็จะมี story ของเขาว่าเขาจะเล่าค่อยๆเล่าพร้อมกันทีเดียวหรือหยอดทีละก็ <laughs> คือ มันก็คิดได้หลายแบบนะซึ่งตรงนี้งานครีเอทีฟของเอเจนซี่จะคิดสนุกเลยนะฮะว่าเอ้ยหรือว่าเราจะค่อยๆมาเผยอย่างสมัยก่อนจะมีใช่ไหมแบบว่าค่อยๆเปิดเผยภาพทีละภาพทีละภาพทีละภาพให้คนทายว่าคืออะไรใช่ไหมอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบหนึ่งใช่ไหมฮะให้คนมาคอยติดตามติดตามติดตามดูนะครับหรือบางทีก็ อาจจะเป็นแบบ วันที่1นะครับวันที่1เราลดราคาชิ้นที่1วันที่2คืออย่างเงี้ยผมก็เคยเป็นนะคือแบบอย่างเช่นพวกแบบเรา จะมีแบบติดตามทุกวัน 8 โมงเช้ามาพร้อมกับนะครับ reward อันใหม่อะไรเงี้ยตอนช่วงเช้าก็มาแล้วมายิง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 ไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วเราต้องไม่ลืมข้อหนึ่งนะคือเรามีกำลัง <laughs> คือเวลาคนเนี่ยบอกว่าเอ้ยคุณแก่ผมอยากได้ทุกแบบได้วันละโพสเลยได้ไหมผมบอกมันก็ได้นะครับนะฮะมันก็คงไม่ยาก บางคนมาปุ๊บผมอยากได้วิดีโอวันละคลิป เอาจริงๆเหรอครับคือวิดีโอวันละคลิปนี่ก็ไม่ง่ายนะใช่ไหมฮะคือแบบ มันก็ต้องเตรียมงานนะคือ วิดีโอวันละคลิปเนี่ยเอาที่เขาถามว่าได้ไหมก็ได้แหละก็เหมือนผมอะอัดวิดีโอวันละคลิปไงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่า เราบอกว่าวิดีโอวันละคลิปแล้วเอางานแบบระดับ craft เหมือนของพี่ต่ออย่างเงี้ยผมบอกอันนี้ก็คงไม่ได้พี่ต่อทำหนังคลิปหนึ่งก็ใช้เป็นเดือนนะฮะ <laughs> มันใช้ทำวันละคลิปนี่ทำยังไงมันคือมันก็มันมีส่วน balance ตรงนี้อยู่ก็คือแบบว่าคุณก็ต้องรู้เป้าหมายรู้ครีเอทีฟของคุณรู้กำลังของคุณใช่ไหมแล้วคุณก็เอามาวางนะครับมา จัดสรรให้มันดูพอดีใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้มีคำตอบตายตัวนะฮะบางแคมเปญมันก็จะเป็นลักษณะของการถ่างคือกระจายและบางแคมเปญก็จะเป็นลักษณะของการที่แบบว่า ไม่ถ่างครับแต่ว่ามันกระจุก <laughs> ซึ่งนั่นทำให้ผมก็ไม่สามารถจะตอบได้เหมือนกันว่ามันควรจะเป็นยังไงนะมันมีเงื่อนไขกันมาเกี่ยวแต่ผมให้เห็นหลักการก่อนนะครับ ทีนี้ แคมเปญก็เป็นแบบหนึ่งนะครับแคมเปญเนี่ยพวกคนสายพวกทำงาน Marketing แคมเปญจะนึกออกอ่ะแล้วมันจะมีช่วงโหมช่วงผ่อนช่วงขยี้ช่วงเปิดช่วงทิ้งอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ แต่ทีนี้มันจะมีธุรกิจหลายธุรกิจจะมีเขาเรียกว่า routine นะก็คือโดยเฉพาะเรามีเข้าสู่ยุคโซเชียลมีเดียเนี่ยมันจะมี routine แล้วนะครับอย่างเช่น การบริหาร TikTok บริหาร YouTube บริหาร Facebook อะไรเงี้ยเป็นต้นนะฮะก็จะมี routine อยู่ ซึ่ง routine พวกเนี้ย มันก็จะเกิดขึ้นจากการถามว่าแล้วเป้าหมาย ของการทำ routine เนี่ยคืออะไรใช่ไหมฮะ Content Strategy คืออะไรคืออันเนี้ยมันจะโยงกันมาพอสมควรนะครับอย่างเช่น บางคนเนี่ย routine เพื่อเอาของมาทยอยขายเรื่อยๆอันนี้ก็คิดแบบหนึ่งนะคือเหมือนว่าเป็นร้านขายของใช่ไหมแล้วก็ต้องหาของมาขายเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะมีกลไกของการคิดว่าเฮ้ยงั้นต้องให้คนซื้อใช่ไหมแล้วคนซื้อวันไหนดีก็ต้องไปดูพฤติกรรมลูกค้าใช่ไหมฮะแต่บางคนบอกว่าอ๋อไม่ routine ของเราคือต้องการเพื่อ engagement ถ้าเกิด engagement ก็คิดอีกแบบนึงนะก็จะคิดแบบว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเราควรจะ engage วันนึงเยอะไหม วันนึงเยอะไหมหรือบ่อยแค่ไหนจะบ่อยมากบ่อยน้อยอะไรเงี้ยนะครับและทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์แล้วก็กำลังผลิตด้วยนะ คืออย่างเพจผมเนี่ยเพจผมคุณจะรู้ว่าถ้าเกิดใครตามนะจะมีแบบ ไอ้พวก business gag เนี่ย <laughs> business gag ที่ตอนนี้กลายเป็นคอนเทนต์ที่คนชอบมากอะไรเงี้ยนะฮะนะครับ ก็จะเห็นว่าผมก็จะแบบรู้ว่าประมาณตัวเองว่าผมทำได้วันละแก๊กเนี่ยโอเคโอเคใช่ไหมผมก็จะแบบรู้ว่าผมก็ควรทำยังไงนะครับเพื่อเรียกว่าทำให้เพจเนี่ยมีความเคลื่อนไหวตลอดใช่ไหมครับขณะเดียวกันเองผมก็ต้องรู้ว่าผมจะมีคอนเทนต์ในเชิงเนี่ยนะฮะคอนเทนต์ในเชิงสาระหน่อยนะครับก็จะเป็นเรื่องแบบเรื่องซีเรียสหน่อยก็จะมา เหมือนกันเป็นวิดีโอนะครับแล้วก็เป็นบทความนะทยอยวันละคลิปเหมือนกันซึ่งก็จะเป็น balance เป็นการ balance กันซึ่งอันนี้อยู่หลักการของผม คือเพราะผมอยู่บนพื้นที่วิธีการคิดว่าผมอยากจะให้เพจของผมมี Active และ Active ที่ว่าเนี่ยมันมีทั้งส่วนที่เป็น Entertain และส่วนที่เป็น Inspire และเป็นพวก Educate ไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคือผมก็จะแบบ balance ว่ามันควรมีสองอย่างนั่นเองเพราะว่าผมไม่อยากจะให้แบบมัน entertain สุดๆไปจนไม่มีเนื้อหาเลยก็ไม่ใช่ผมก็ต้องรักษาน้ำหนักนะฮะนะครับแต่ว่า <laughs> คุณก็พอเดาได้นะครับว่า entertain มันจะได้ผลเยอะกว่านั่นเองเพราะว่าคนก็ชอบ business gag เยอะมากนะครับไอ้พวกส่วนเนื้อหาพวกคลิปพวกนี้ก็จะมีระดับหนึ่งแหละนะ ทีนี้มันก็กลับมาถามผมต่ออีกว่า ในอนาคตเนี่ยผมจะเพิ่มฝั่งที่เป็น เรียกว่าอะไรครับฝั่งที่เป็น เนื้อหาสาระไหมผมบอกมันก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่ามันก็ต้องดูกำลังของผมด้วยนะว่าผมจะสามารถทำเพียงพอหรือเปล่าเพราะว่า อย่างช่วงนี้เองผมก็ยอมรับว่าผมอยู่ช่วงโควิดใช่ไหมผมก็อยู่บ้านผมก็เลยทำอะไรง่ายสะดวกใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดพอผมทำงานเป็นจริงปุ๊บเนี่ยผมอาจจะไม่สะดวกในการที่จะนั่งอัดคลิปแล้วก็เขียนบทความตลอดเวลานะครับมันอาจจะเหนื่อยเกินไปสำหรับผมผมอาจจะต้องชั่งน้ำหนักว่าผมจะลดอะไรเพิ่มอะไรใช่ไหมหรือผมตัดสินใจว่าผมจะรักษาเท่าไหร่ พวกนี้มันคือกลไกที่ทำให้มันไม่สามารถจะฟันธงโป้งเดียวได้ว่าคุณจะต้องมีเท่าไหร่นะครับมันต้องดูกำลังทรัพย์ของเราด้วยนะครับแต่ก็เห็นหลักการนะหลักการคือ content strategy เพราะว่าโจทย์ของผมเนี่ยโจทย์ของผมคือเราต้องการที่จะ maintain นะครับเพื่อให้ เพจมีความเคลื่อนไหวตลอด อ่ะ แต่ผมก็ต้องบอกนะบางแบรนด์บางเพจอาจจะไม่คิดเหมือนผมก็ได้บางแบรนด์เขาจะบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะเน้นขายของทุกวันก็คิดอีกแบบหนึ่งใช่ไหมฮะบางแบรนด์บอกว่าเฮ้ยพี่ผมอยากเน้นสร้าง branding อ่ะก็คิดอีกแบบหนึ่งนะก็ได้นะฮะคือและแน่นอนครับว่าคือเราโพสต์เนี่ยยิ่งเราโพสต์เนี่ยนะครับมันก็จะมีผลใช่ไหมคือยิ่งเห็นคอนเทนต์บ่อยมันก็เห็นอีกแบบหนึ่งเห็นบ่อยบางทีมันก็เยอะเกินไปบางทีมันก็น้อยเกินไปใช่ไหมฮะก็ต้องดูนะว่า บ่อยที่ว่ามันคือขนาดไหนนะครับตรงนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่ประสบการณ์จะสอนคุณด้วยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง แต่ทั้งหมดเนี่ยมันก็โยงกันอีกนะ คือฝ่ายคนบอกคุณแก่คนนั้นพูดกลับไปกลับมาแบบผมบอกว่าคือความยากของมันคือมันไม่ใช่คำตอบทางเดียวไงสมมุติคุณบอกว่าคุณอยากบ่อยมากๆแต่คุณไม่มีกำลังในการทำทำยังไงคุณก็บอกว่างั้นก็ต้องจ้างคนเพิ่มพอจ้างคนเพิ่มเสร็จปุ๊บต้นทุนสูงเอาไม่ทำอีกถูกไหมมันเหมือนเป็นการปรับจูนที่มันจะต้องหาจุดสมดุลพอดีพอดีว่า บ่อยขนาดไหนอะที่มันโอเคใช่ไหมครับผมเคยเจอแบบบางเพจอย่างเงี้ยคือวันละ20โพสต์อย่างเงี้ยผมบอก ก็ได้นะแต่แบบว่า มีคนทำคอนเทนต์พอหรือเปล่าใช่ไหมคือไม่ได้บอกทำไม่ได้ทำได้แต่ว่าทำไปแล้วมันตอบโจทย์อะไรไหมใช่ไหมครับแล้ว มันทำได้จริงหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องคิดด้วยนะครับ ขณะเดียวกันเองเนี่ยเราต้องพบว่าที่ผมพูดเนี่ยมันคือกลไกของหลักการ Marketing ก่อนเนี่ยไอ้เรื่องที่เราเรียกว่าแคมเปญ routine อะไรเงี้ยเรายังไม่พูดถึงปัจจัยอีกข้อหนึ่งที่เราซีเรียสมากคือคำว่า คนดูนะ คือคนดูเนี่ยมันต้องดูอีกว่าคนดูมีพฤติกรรมแบบไหนซึ่ง target แต่ละเพศแต่ละวัยเนี่ยมันก็จะมีพฤติกรรมของการดูคอนเทนต์เนี่ยไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะเรายังพูดว่าพฤติกรรมการดูเนี่ยมันจะโยงกันเยอะมากตั้งแต่ วันไหนเขาจะทำอะไรโดยส่วนมากเช่นวันเสาร์อาทิตย์เขามักจะ ทำเขาจะทำแบบไหนเขาใช้ชีวิตแบบไหนนะครับเขาจะอยู่บ้านหรือไม่อยู่บ้านว่าไปนะครับหรือเขาจะดูโซเชียลหรือจะทำอะไรนะฮะอย่างสมัยก่อนมันจะเห็นนะคือเวลาแบบพวกวันศุกร์เนี่ยคนก็จะหายไปเพราะคนไปปาร์ตี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้พอคนไปปาร์ตี้ก็หยิบมือถือมาเล่นได้มันก็จะอีกแบบนึงถูกป่ะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบหนึ่งแล้วก็หรือเช่นช่วงเวลาแบบไหนที่คนกลุ่มนี้จะออนไลน์เป็นสำคัญนะอย่างผมเองผมก็จะรู้ว่า ถ้าเกิดว่าคุณคุยกับคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ยมันก็จะมีช่วงเวลาของเขาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณคุยกับเด็กเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเวลาหนึ่งมันก็เลยไม่มีคำตอบเป๊ะๆว่ามันควรจะยิงกันตอนกี่โมงดีนะมันขึ้นอยู่กับว่า คุณกำลังคุยกับคนกลุ่มไหนใช่ไหมครับ มันก็มี tactic อยู่นะครับขณะเดียวกันเองเรายังไม่พูดคำว่า Channel อีกคือช่องทางเพราะแต่ช่องทางมันมีอัลกอริทึมของตัวเองในการ run อีกซึ่งมันก็ทำให้ เดากันยากอีกนะฮะ คืออย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณทำ Twitter อย่างเงี้ยอันนี้ก็ง่ายเพราะมันโพสต์ปุ๊บมันขึ้นถูกป่ะใช่ไหมฮะมันอาจจะแบบโอเคคนมาที่หลังก็คือมานั่ง scroll ดูใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเป็น Facebook อย่างเงี้ยคือโพสต์เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอัลกอริทึมมันไป run อีกนะฮะ ถ้าเกิดคุณโพสต์ผิดเวลาเนี่ยคอนเทนต์มันก็โดนกลืนหายอีกถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าคอนเทนต์เนี่ยโพสต์ถูกเวลาปุ๊บเนี่ยอัลกอริทึมก็ดึงขึ้นมา มันก็เลยซับซ้อนกันไปซับซ้อนกันมาอีก นะเพราะฉะนั้นพวกนี้เองก็จะเป็นปัจจัยที่มันชวนให้เราปวดหัวเยอะมากนะครับคุณจะเห็นว่าโอ้โหปัจจัยเพียบเลยนะฮะอย่างเช่นคนดูเป็นคนกลุ่มไหนนะครับเราพูดคอนเทนต์เรื่องหาอะไร format แบบไหนใช่ไหมเป็นรูปเป็นภาพเป็น วิดีโอมันก็มีอัลกอริทึมในการ run ไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ แล้วก็ ช่องทางแต่ช่องทางมีกลไกแบบไหนนะครับคนเสพช่องทางแบบไหนมากกว่ากันนะครับ short form long form คู่แข่งเราโพสต์ตอนไหนอีกโอ้ ซับซ้อนเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นดึกๆเลย <laughs> ผมก็เคยเล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆแล้วเวลาเราโพสต์แบบนี้มันจริงมันมีความเป็นเหมือนเล่นแจ๊สอันหนึ่งนะคือแบบเหมือนเรา มีหลักการคิดอยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่มันไม่ต้องไป fix มากซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างจะไม่ชอบเท่าไหร่นะครับเวลาเราทำงานพวก Content Calendar คือเวลาเราทำงานพอเวลาเราทำงานแบรนด์พวกนี้มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นกรอบว่าวันหนึ่งต้องโพสต์วันละกี่คอนเทนต์ใช่ไหมนะคือมันเหมือนบังคับอะแต่บางทีมันบังคับมันไม่ค่อยเหมาะเช่นบางสถานการณ์บางทีสถานการณ์แบบนี้มันคือคอนเทนต์แรกมันกำลังฮิตอะ จะรีบไปโพสต์ตัดตัวเองทำไมปล่อยให้มันไหลไปก่อนแล้วก็ค่อยมาทำอีกที่หลังได้ถูกป่ะหรือบางวันคือคุณต้องพร้อมที่จะแบบว่าสถานการณ์แบบนี้ไม่โพสต์ดีกว่าก็ทำได้ใช่ไหมหรือช่วงนี้กำลังมาคุณก็ inject เข้าไปเช่นจะ real time อะไรว่าไปมันเหมือนการด้นสดในบางครั้งนะฮะซึ่ง calendar เนี่ยมันเหมือนการทำให้คุณมีกรอบพื้นฐานอยู่เช่นหากสถานการณ์ปกติมันน่าเป็นแบบนี้แต่ในหลายๆครั้งสถานการณ์มันจะเกินคาดหรือผิดคาด ซึ่งเราก็สามารถที่จะ หมุนตัวได้ผมคิดอย่างนั้นนะฮะนี่คือสิ่งที่ผมมองอย่างนั้นผมคิดว่านะครับผมคิดว่าหลักการที่ดีคือเรามีกรอบพื้นฐานอยู่แต่กรอบพื้นฐานเหล่านี้สามารถหมุนได้สามารถที่จะ overrule ได้นะครับ overrule แปลว่าอะไร ท้ายที่สุดผมเชื่ออย่างนี้ การทำคอนเทนต์อะไรก็ตามมีเป้าหมายอยู่ ถ้าเกิดคุณสามารถบรรลุเป้าหมายนั้นได้นะครับ และมันไม่ได้ผิดอะไรนะคือมันไม่ได้แบบผิดศีลธรรมไม่ได้อะไรเป็นต้นนะฮะ กฎต่างๆก็สามารถที่จะเรียกว่า คือมันไม่ใช่กฎหมายอะโพสต์วันละกี่โพสต์มันไม่ใช่กฎหมายไงคือมันเป็นแค่กฎในเพื่อใช้ในการใช่แหละการส่งงานของเอเจนซี่อ่ะหรือเพื่อ management อย่างเงี้ยสำหรับ ผมคิดว่ามันเหมือนกรอบที่เราพยายามตีกรอบให้มันสามารถมันจับต้องได้ แต่บางครั้งเนี่ย มันอาจจะมีสถานการณ์ที่เราไม่ควรยึดติดกับกรอบนี้เราก็ควรจะเล่นกับมันได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมเล่ามาขอบคุณน้องที่ตอบ <laughs> ว่าผมว่าควรยังไงผมบอกว่าผมก็ไม่มีคำตอบเป๊ะๆหรอกใช่ไหมฮะแต่ผมอธิบายว่ามันมีกลไกของหลักการคิดแบบนี้อยู่นะครับคุณจะเห็นว่ามันคือการเข้าใจสิ่งที่ชื่อว่าตัวแปรนั่นเองนะครับ สำหรับผมคือการเข้าใจตัวแปรว่าเวลาคุณโพสต์คอนเทนต์เนี่ยมันมีตัวแปรอะไรบ้างมันมีตัวแปรอะไรบ้างมีอะไรที่คุณต้องคิดบ้างนะฮะแล้วคุณก็ตัวแปรพวกเนี้ยมาพยายาม เรียกว่าอะไรฮะจัดระเบียบ organize นะฮะ organize แล้วคุณก็พยายามหาคำตอบที่ทำให้คุณสามารถทำงานได้นะครับ ทำงานได้ผมเรียกว่าทำงานได้และบรรลุเป้าหมายด้วยนะฮะคือมันต้องบรรลุเป้าหมายที่คุณต้องการและมัน practical คือทำงานได้จริง คือบางครั้งเนี่ยเดี๋ยวจะเจอแบบ อะไร อุ้ย คิดมาแล้วต้องทำคอนเทนต์วันละ40คอนเทนต์ ผมถามทำได้เหรอ ทำได้เหรอทำได้แบบ แบบว่าผลิตได้จริงเปล่านะครับบอกผลิตได้ต้องถามต่อแล้วผลิต40คอนเทนต์เนี่ยกับผลิต20คอนเทนต์เนี่ย มีผลแตกต่างกันปะ แตกต่างกันไหมมันต่างกันแล้วแหละนะครับ ต่างที่ว่าต่างเยอะไหม ต่างที่ว่าต่างเยอะไหมคือผมชอบคิดอย่างนี้นะคือแบบว่าเช่นคุณถามบอกว่าโพสต์2หรือ3โพสต์ต่อวันดีกว่ากันผมถามว่าคุณเคยรู้ไหมว่าโพสต์2กับ3เนี่ยมันต่างกันขนาดไหน และเวลาไอ้ที่คุณเสียไปเนี่ยไอ้ที่คุณเสียเช่นคุณเสียเงินงบประมาณในการทำคอนเทนต์เพิ่มขึ้นเนี่ยจาก2เป็น3เนี่ยมันคุ้มกับไอ้ผลที่เพิ่มขึ้นมาไหม ต้องคำนวณเรื่องพวกนี้คือมันจะประเมินได้หลายๆอย่างนะฮะ เหมือนมีคนถามบอกคุณแก่ครับคุณแก่อยากทำคอนเทนต์เพิ่มขึ้นไหมผมก็อยากแต่คำถามคือถ้าผมทำคอนเทนต์ตลอดทุกชั่วโมงนะจนผมไม่ทำงานอื่นเลยอะ มันคุ้มหรือเปล่าล่ะ <laughs> ถูกป่ะ มันก็คงจะไม่คุ้มถูกป่ะมันก็ต้องคิดจุดสมดุลถูกป่ะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคือตรงนี้มันก็เป็นเหมือนกึ่งๆเล่นเพลงแจ๊สนั่นแหละนะครับที่ก็อาจจะเป็นคำตอบที่ผมให้เอาไว้แล้วกันนะครับอาจจะไม่ถึงกับเป็นคำตอบที่ดีมากแต่ผมก็เชื่ออย่างนั้นจริงๆว่ามันคงไม่มีคำตอบเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับสุดท้ายวันหนึ่งเดี๋ยว Facebook อัลกอริทึมก็เปลี่ยนอีกนะฮะเดี๋ยว TikTok Instagram มันก็เปลี่ยนอีกซึ่งพอมันเปลี่ยนปุ๊บเราก็ต้องเรียนรู้ปรับไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็สวิงก็คือแบบเป็นแจ๊สอะสวิงไปนะครับแล้วก็ลองดูว่าโอเคเราจะยังไงต่อแต่ถ้าเรามีกระบวนการคิดที่ดีเราก็สามารถที่จะ ร่าง ผมคิดว่า draft นะ มันไม่ใช่ final นะมัน draft ได้ว่าควรจะเป็นแบบไหนนั่นเองแหละครับนะฮะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับแชร์กันได้นะครับนี่คือ nuttaputch.com นะฮะคุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับแล้วติดตามกันใน episode หน้านะครับว่าจะหยิบเรื่องไหนมาคุยกันอีกนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ